ที่หน่วยฝึกทหารใหม่มณฑลทหารบกที่ 33 และหน่วยฝึกทหารใหม่กองพันมณฑลทหารบกที่ 33 ครับจัดกิจกรรมเยี่ยมญาติทหารใหม่รุ่นปี 2567 ผลัดที่ 1 เพื่อให้ญาติและผู้ปกครองมีโอกาสพบปะพูดคุยสอบถามสภาพความเป็นอยู่ของทหารใหม่หลังจากผ่านการฝึกไปแล้วสัปดาห์ที่ 3 ครับโดยพลตรีธีระพดุงสุนทรผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 33 นะครับมอบหมายให้พันเอกวารินคทาพันธ์ผู้บังคับกองพันมณฑลทหารบกที่ 33 ให้การต้อนรับญาติและผู้ปกครองพร้อมกับพบปะพูดคุยตอบข้อสงสัยคลายความกังวลให้กับญาติทหารใหม่ครับ
นอกจากนี้ค่ะยังได้จัดวงดุริยางค์มทบ 33 ร่วมบรรเลงเพลง ทั้งนี้ค่ะยังเปิดโอกาสให้ทหารใหม่ที่กล้าแสดงออกได้มาร้องเพลงให้กับญาติและผู้ปกครองได้รับฟัง อีกทั้งได้ประชาสัมพันธ์ความก้าวหน้าของการรับราชการ พร้อมได้นำรถครัวสนามของหน่วยมาประกอบอาหารให้ทหารใหม่ได้รับประทานร่วมกับญาติค่ะ พร้อมแจกไอศครีมที่หน่วยฝึกทหารใหม่มณฑลทหารบกที่ 33 ค่ายกาวิละอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
นะต้องบอกว่า